ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับกล่องพัสดุอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะ ผมได้ทำการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เขาเรียกว่าชนะการประมูลใช่ไหม เออแต่ว่าของผมอยู่ในเคสที่แปลกมากผม มือลั่นในการประมูล <laughs> อ่าไปเห็นพระอ่าเหรียญรุ่น พระรุ่นหนึ่งนะครับอ่าที่ว่า มานะในกลุ่มของหลวงพ่อพัฒน์นะ ก็เลย เฮ้ยยังไม่มีคนบิดเลย กดเข้าไปเลยจึ้งหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ ดอกเดียวเลยนะ คุณคือคือคุณคือผู้ชนะ เช็ดโด ไม่คิดว่าจะได้บทจะได้ก็ได้นะ แล้วได้ไม่ใช่ได้ให้น้อย สิบห้าองค์นะครับ สิบห้าองค์นะที่อยู่ตรงนี้นะโอ้โห เอาละ เอาไงดี แบ่งเพื่อนๆในแบ่งพี่ๆใน อ่าช่องเราดีกว่านะ ผมว่า แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดูกันว่าเป็นพระรุ่นอะไรนะ แน่นอนนะเป็นที่ผมจำได้จะเป็นพระผงนะ จำได้ว่าเป็นพระผง ผม ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนี่ ปั๊บก็ให้ อะไรบ้างนี่ เจริญพร เจริญพรนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นพระผงนะพระผงเจริญพรที่ออกมานะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะอ่าเดือนนี้ อ่าเป็นเดือน เกิดนะของหลวงพ่อพัฒน์นะ ตรงนี้เลยดีกว่า ผม บอกตรงนี้เลยว่า เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอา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  เอาเป็น หวยนะ เอาเกี่ยวกับหวยดีกว่าเกี่ยวกับเสี่ยงดวงกันบ้างนะ เอางวดหน้านะงวดที่จะถึงนี้อันนี้ เดือนอะไรวะ พฤษภาเดือนต่อไปเดือนมิถุนาใช่ไหม อ่าเดือนที่มิถุนา วันที่หนึ่งมิถุนานะอ่า ใครสนใจนะครับ เสี่ยงโชคกันนะ คอมเมนต์ด้านล่างนะแล้วก็ อ่าว่า เลข อ่าสองตัวท้ายนะ สองตัวล่าง ออกเลขอะไรนะ ก่อนหวยออกนะครับผม อ่าสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนี้นะครับ ผมแจกพระหนึ่งองค์นะ แจกหนึ่งองค์เลยเนี่ย หนึ่งองค์นี้นะเปิดหนึ่งองค์นี้ แล้วก็เป็นองค์ที่จะแจกนะ ใครโชคดีนะถูก ผม คิดแค่ค่าส่งพอ นะครับ อ่าสิบห้าองค์ สิบห้าองค์จริงไหมเดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งเปิด หนึ่งสอง เดี๋ยวออกมาก่อน สาม เพื่อทำไมกล่องคนละแบบอะ สามแสดงว่า ขากันมาแน่เลย สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่องค์เป็นพระ คละรุ่นมานะถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะคละรุ่นไม่น่าจะเป็นรุ่นเดียวนะ นะ จะเปิดหมดไหม เปิดหมดไหมยังไม่เปิดหมดหรอก อ่ะ เยอะจัดนะ สิบห้าองค์ อันนี้ สาม หก เก้า อ่ะสิบสองอันนี้สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าองค์ สิบห้าองค์ครับพี่น้อง ตาย เปิดกันตายเลยทีนี้ รุ่นอะไรบ้างเรามาดูกัน เป็นพระผงเจริญพรล่างนะ พระผงเจริญพรบนนะอันนี้ก็เป็นพระ อ่าเจริญพรมันรุ่นเดียวกันเหรอ ไม่รู้เลยนะนี่ไม่มีความรู้เรื่องรุ่นนี้เลยนะนี่ โอ้โหสิบห้าองค์ สิบห้าองค์ แจก แจกสักองค์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยว ผมจะทำการแจกองค์นี้นะ องค์นี้นะเดี๋ยวเปิดกันเลยนะ วันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนนะ ใช่ไหม อ่าเดี๋ยว ดูเวลาแป๊บ อ่าหนึ่งมิถุนายนนะ พระองค์นี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับคอมเมนต์นะครับเลขสองตัวท้ายนะอ่าใครถูกรับไปเลยนะครับผมหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ หนึ่งสองปั๊บ เนื้อ ปึ๊บ โอ้ดำปึ๊ดมาเลย โอ้ดำปึ๊ดมาเลยอู้สวยจังวะ สวยอะ เจริญพรล่างนะครับเดี๋ยวเจริญพรล่างตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดไปเมื่อกี้ กล้องหน้าตัดเอออะไร มาต่อ ก็เปิดมา เป็นเนื้อนี่เขาเรียกเขาเรียกเนื้ออะไรอะ เนื้อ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  ไม่เห็นเขียนบอกเลย มีตะกรุดไหมไม่มีตะกรุดนะ อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรเอ่ย ใครมีความรู้เรื่องนี้ อ่า รบกวนแชร์ด้วยนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรเนื้อ เนื้อเทาเหรอ ใช่ไหม มันมีเนื้อเทาเจริญพรล่างนะ ลุ้นตะกรุดทองแดงสองหมื่นองค์นะในหนึ่งลังมี สี่สิบองค์ นี้ไม่มีตะกรุดนะ ไม่เป็นไรนะอันนี้ เป็นรายการแจกนะครับนะ รายการแจก งวดหน้านะ เมื่อกี้ไปฟังหวยมานะครับ หนึ่งสี่นะ อ่าหวยออกแล้ว <laughs> หนึ่งสี่แต่งวดหน้านะครับวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนนะ ใครทายถูกนะครับรับพระองค์นี้ไปเลยนะ รับองค์นี้ไปเลยนะครับเนี่ย มา เดี๋ยวมาเปิดต่อเลยนะ อืมเนื้อเขียวๆนี่ เนื้อเขียวๆ แต่ แต่ผมว่านะ ไอ้ที่เป็นพวก ตะฝังตะกรุดตังฝังเนี่ยผมว่า มันมีวิธีดูนะ ผม มีเครื่องตรวจจับโลหะ เคยลองแล้วนะ ลุ้นได้เหมือนกัน อ่ะวันนี้ เขียวจีเลยครับไม่มีตะกรุดเหมือนกัน นะ อันนี้เดี๋ยวนำเบอร์เลย อันนี้ แปดเจ็ด แปดเจ็ดโอ้ แปดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ เนื้อเขียวนะ พระผงเนื้อเขียว เป็นว่านหรือเป็นอะไรทำไมไม่เห็นมีบอกอะไรเลย นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ ก็มีแต่เนื้อล่างๆแหละเนี่ยเขียวๆเนี่ย มันมองเห็นมัน มองแค่มองผ่านอย่างเงี้ยมันก็เห็นแล้ว เออ เขาก็ เป็นล่างๆอ่ะ ที่เอามา โพสต์มาเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เขียวๆเนี่ย นะ แล้วผมมีวิธีเนี่ย ที่ผมบอกอ่ะ เครื่องตรวจจับโลหะอืม เนี่ย ลุ้นไม่ยากเลย นะ เวลา อ่าเปิดกล่องมาปุ๊บนะ เครื่องตรวจจับโลหะจี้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 องค์ไหน องค์ไหนมีเสียง อ่าตรวจจับโลหะเจอ กักองค์นั้นออกนะ ผมว่ามีวิธีนี้นะในการ อ่า เขาเรียกอะไรอะเลือก เนื้อเลือกเขาเรียกอะไรเลือก พระนะ เนี่ยผมว่ายังไงก็เนี่ยไม่เจอหรอกนี่ตะกรุดเนี่ย อุ้ย เฮ้ย หน้ากาก อันนี้เป็นเนื้อ มวลสาร อะไรพุทธคุณเนื้อขาวนะ อันนี้จะเป็นเจริญพรบนนะ อ่ารุ่นหน้ากากฝาบาทนะครับหนึ่งหมื่นองค์ หนึ่งหมื่นองค์นะครับ นะหนึ่งลังมีสององค์นะ นะ เออว่ะเปิดรุ่นมาเจอแบบนี้ก็พอชื่นใจหน่อย หน้ากาก ทองฝาบาทออกแล้วครับผม คารา นะเดี๋ยวเปิดไว้เลย นะ ของเรา นี่องค์แจกของเรานะครับงวดหน้าแต่ว่า สีนี้สวย ใส่กรอบทองนี่นะ เด่นจ๋าเลย อืม อืม เขียวเขียว เปิดให้หมดนี่แหละ นะ จะได้รู้กันไปเลยนะ มี มันจะได้ไหม เขาบอกว่ามันมีเป็นรายการ ในไอ้ รุ่นเนื้อเนี่ย จะมีตะกรุดนะ จะมีการฝังตะกรุดนะ อ่า มีฝังตะกรุดนะใบลานนะตะกรุดสามกษัตริย์นะ เงินทองนาคนะ แล้วก็ตะกรุดฝาบาทตะกรุด อ่าเนี่ย พวกตะกรุดทองแดงเงี้ยตะกรุดอันเนี้ย แล้วก็ พวกหน้าหน้ากากเงินหน้ากากทองแดงนะ นะ อันนี้ปุ๊บขาวนะ ขาวจั๊วเลยมวลสารขาวนะ นะพุทธคุณเนื้อขาว ลุ้นหน้ากาก อยู่ในรายการที่ สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม อ่าใช่ รายการที่ สองจุดหนึ่ง ต่อไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เสียเวลามานานแล้วแหละ ปึ๊บ เปิด ออกมาเขียวยงยง เขียวยงยงตะกรุดไม่ออกนะครับ อ่ารุ่นนี้ตะกรุดยังไม่ออกนะผมว่าตะกรุดน่าจะออกยากอะ เนี่ยเขียวเลย เขียวปี่เลยนะครับ เปิดทีสิบห้าองค์ เออแล้ววันนั้นคิดยังไงไม่รู้นะ ประมูล เออกดประมูลกับเขานะ บิดทีเดียวได้เลย สิบห้าองค์ นี้จะเจริญพรบนนะ พุทธคุณขาวอีกแล้วสามองค์นะ อันนี้เขียวเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแค่มองดูก็รู้แล้วนี่เขียวเลยเนี่ย เขียวปิดเลย นะ ปั๊บนะเห็นไหม นี้พระผงเนื้อเขียว เจริญพรล่างนะ อืม number ที่เท่าไหร่ number สี่เจ็ดห้า แปดเจ็ดนะครับ นะ เรียบร้อย พระผง พระผงพระผง อ่ะ เบียดเบียดเบียดกันหน่อย แล้วก็ปั๊บเข้าให้ เขียวอีกแล้วนะ อ่าเขียวนะครับ ตะกรุดฝันไปเถอะ <laughs> นะ เปิดกันแบบเร็วๆเลยนะครับเหลืออีกกี่องค์ เหลืออีกห้าองค์ ตะกรุดเนี่ยไม่เจอหรอกนะ ได้หน้ากาก ทองฝาบาทมาหนึ่ง คุ้มไหมนี่ ไม่รู้อ่ะ ปั๊บ ขาวมาเลย นะ ขาวสี่องค์เลยเหรอ อืม ก็อย่างว่าล่ะเนาะ อ่าไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย อ่า เปิดอีก นี่ก็ ดูเขียวๆ มันดูแค่นี้ก็รู้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ก็เห็นเป็นเงาแล้วเนี่ย เออสีขาว เนื้อขาว อืม เดี๋ยวดูตะกรุดก่อนเผื่อมีตะกรุด ไม่มีตะกรุดนะ ก็ไม่เป็นไร นะ นี่ก็เขียวเลยเนี่ย เนี่ย เขียวเลยอ่ะ ยังไม่เปิดก็รู้อ่ะ เขียวเขียว หกองค์แล้วนะเขียวเขียวนี่นั่น เขียวจั๊วไม่มีตะกรุดนะ เนี่ย แต่ว่าตัวเหรียญก็ชัดดีอยู่นะ ตัดไปอีกแล้วนะครับ รอบหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่าทำไมวันนี้ถ่ายคลิปแล้วทำไมอุปสรรคมันเยอะจังเลย นะ ตัดไปสามรอบแล้ว นี่ รอบที่สาม นะ อ่ะ อันนี้ขาวๆนะ มองข้างๆรู้นะครับ ขาวจั๊วะเลยหน้าเจี๊ยะเลยครับ ปั๊บ นั่น อุ้ย อุ้ย หน้ากาก ทองฝาบาทอีกแล้วครับผม อ่ะ นะครับ อือหือ อ่ะ มาคู่ๆกันหน่อย อือหือ อ่ะ อันนี้คือสองใน หนึ่งหมื่นองค์นะครับ <laughs> สองในหนึ่งหมื่นองค์นะครับ อ่า ลุ้นหน้ากาก ฝาบาทนะ อ่า สองในหนึ่งหมื่นนะครับ อยู่นี่นะครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เหลือกี่องค์ เหลือสององค์นะ โอ้ ไม่เคยเปิดพระทีเดียวเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ วันนี้ จะดูขอบขอบไม่มีขอบ แต่ว่าสีจะเป็น ขาวเหมือนเดิม โอ้ขาวเยอะจังวะ เนื้อขาว เนื้อขาวเยอะนะ โอ้โห ขาวกี่องค์วะเนี่ย ขาว สี่หกองค์อะ เขียวก็หกนะ โอ้แต่ว่า มีเนี่ย เปิดมาองค์แรกนะ หลุดมาเนี่ย เนี่ย อือหือ ใส่กรอบทองนี่น่าจะขึ้นจัดๆเลยอะ มา สุดท้าย สุดท้ายเราจะได้เห็นตะกรุดไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ไม่เห็นหรอก <laughs> อ่ะ เขียวอีกแล้วนะครับ อ๋อ เราเรียกเขียวเหนียวซับนะ ตัวนี้นัมเบอร์อะไร สองเก้าหกสอง นะครับ เนี่ย สุดท้ายนะ โอ้โห เปิดซัดโหด โหดมากนะ เปิดรอบนี้ สิบห้าองค์ อืม ไม่เคยเปิดเยอะมาขนาดนี้มาก่อนกันเลย ไป อืม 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 สวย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  ก็ได้ไฮไลท์มานะ เนี่ย เนี่ยนะครับ เออพอบอกว่าเป็นองค์แจกอะ ได้เนื้อเนื้อนี้เดียวเดียวเลยนะ เนี่ย เหรียญเดียวเลยนะครับ เขาเรียกเนื้ออะไร เนื้อ ไม่เขียนว่าแค่เนื้อเทาอะ เป็นเนื้อเนื้อเทานะครับ เจริญพรล่าง นะ ดูจากในใบรายการเนาะในใบรายการเป็น ลุ้นโชคนะ องค์ละสี่สิบบาท นะ องค์ละสี่สิบบาท แต่องค์นี้นะครับ วันที่สองมิถุนา รู้กันนะครับ อย่าลืมนะครับผม อ่าร่วมสนุกกันได้นะครับทายเลขสองตัวท้ายนะอ่าสองตัวล่าง นะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับอ่าหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ นะใครทายถูกเอาไปเลยนะครับ อ่า ใครทายถูกเอาไปเลยเนี่ย อือหือ บอกพอบอกจะแจกนี่ได้สวยเลยอะ แล้วมีองค์เดียวด้วยนะในสิบห้าองค์เนี่ย เนี่ย นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อ่าอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เยอะจัดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ